เนี่ยไม่ถึง หกแสน บาทค่ะ ราคาหายไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ กับ Mitsubishi Pajero ค่ะ คันนี้จะเป็น สองจุดสี่ จี ที Premium ค่ะ ซึ่งใหม่ๆล้านสองเจ็ดเก้า แต่วันนี้อย่างที่พวงชมพูบอกราคานี่หายไปครึ่งหนึ่งเลยสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ เฉลี่ยแล้ว หนึ่ง ปีนะคะ วิ่งอยู่เพียง สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้รถบ้านมีเล่มค่ะ ซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะคะ คันนี้จะได้ล้อแม็กนะคะ พร้อมยางนะคะ สภาพพร้อมใช้ค่ะ คันนี้คุ้มมากๆ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ถึง หกแสน บาทค่ะ คุณลูกค้าจ๋า เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในนะคะ คุณลูกค้าคลิปที่คุณลูกค้ากำลังดูอยู่นะคะ พวงชมพูเนี่ยถ่ายจากรถที่เป็นสภาพแรกเข้าค่ะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าค่ะ จัดไฟแนนซ์ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าอยากจะจบเงินสดนะคะ ราคาพิเศษจริงๆ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นยังไงบ้างราคาที่พวงชมพูบอกไปเนี่ยคุ้มหรือเปล่าล่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายต้องบอกว่ามีสเกิร์ตให้ชุดแต่งรอบคันนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ คันนี้ได้กล้องรอบคันด้วยค่ะ คุณลูกค้า มาเดี๋ยวเรามาดู นี่ด้านท้ายของตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านท้ายนะคะ คุณลูกค้าเป็นยังไงสะอาดเอี่ยม เพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีนะคะ และที่สำคัญเรามีบริษัทกลางมาตรวจนะคะ สามารถขอเอกสารการตรวจโครงสร้างได้จากบริษัทเลยนะคะ หรือว่าจะทักมาที่ช่องทางของพวงชมพู ใครที่สนใจ Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะ รีบติดต่อโทรหาพวงชมพูเลย เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก แปด ศูนย์ ห้า หก เก้า หนึ่ง เท่านั้นนะคะ เบอร์นี้จบแน่นอนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พวงชมพูมีรถสภาพสวยๆ จะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าอีกค่ะ